ท่านสมศักดิ์คุณเงินเศรษฐกิจไทยนะครับเชิญท่านสุรชาติเทียนทองก่อนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสุรชาติเทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจตุจักรหลักสี่พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับผมเฝ้ารอวันนี้มากว่า3ปีนะครับวันที่จะได้กลับเข้ามาทำงาน ในสภาแห่งนี้ในฐานะตัวแทนของประชาชน แต่กว่า3ปีที่ผ่านมาครับท่านประธานที่ไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้ ผมก็ได้เฝ้าติดตามนะครับการทำงานของรัฐบาล แล้วก็การทำงานของสภาของเรา มาโดยตลอดครับ ในถึงวาระของงบประมาณปี 2566 ครับท่านประธาน อย่างแรกเลยนะครับประเด็นแรกที่ผมอยากที่จะให้พวกเรามองเห็นภาพตรงกันครับ ผมอยากให้พวกเรา ได้ เห็นตรงกันนะครับว่า วันนี้ประเทศของเราเนี่ยเผชิญเข้า สู่วิกฤต อย่างแสนสาหัสอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จริงๆแล้วเรามีตัววัดนะครับ ว่าประเทศของเรานั้นอยู่ในสภาวะไหนเนี่ยมีหลาย ปัจจัยครับในการชี้วัดครับแต่ผมขอเลือกมาสัก3ปัจจัยหลักๆนะครับ1ครับหนี้สาธารณะคงค้างนะครับ10ล้านล้านครับ หลายปีนะครับตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารมาครับ กู้แล้วกู้อีกกู้แล้วกู้อีก นะครับ กู้ซ้ำกู้ซากอย่างที่เราเห็นกันอยู่ครับ หนี้ครัวเรือนนะครับต่อ GDP ครับสูงที่สุดในรอบ18ปีครับ แล้วก็การจัดเก็บรายได้นะครับต่ำกว่า การประมาณการนะครับหลายปีติดต่อกันครับแล้วก็คิดว่า จะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกหลายปีครับท่านประธานครับปัจจัยชี้วัดต่างๆเหล่านี้แหละครับแค่3ประเด็นนี่แหละครับก็ทำให้เราเห็นได้ตรงกันว่า ประเทศเรากำลังเผชิญเข้าสู่วิกฤตอย่างร้ายแรงนะครับ สไลด์ต่อไปครับ แต่ในทุกวิกฤตนะครับ ท่านประธานครับ มันมีโอกาสได้ครับถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดีเรามีการเตรียมความพร้อมที่ดีครับ เรามีหลักการบริหารที่ดีนะครับ หลักการการบริหารภายใต้สภาวะวิกฤตครับท่านประธานครับ ก็มีหลายข้อเช่นกันครับผมขอเลือกมา3ข้อหลักๆนะครับ1ครับการใช้งบประมาณครับต้องใช้อย่างคุ้มค่าที่สุด นะครับ2ครับเราต้องรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของประเทศนี้และเราต้องรักษาทรัพยากรที่มีค่าที่สุดตรงนั้นไว้ให้ได้ครับ ข้อ3ครับ เราต้องมีผู้นำที่มีวุฒิภาวะที่ดี ที่จะนำพาประเทศชาติให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ได้ครับ แต่ จากที่ผมได้ติดตามผลงาน ของรัฐบาล ชุดนี้มาโดยตลอดหลายปีครับท่านประธานครับผมไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลยในหลักของการบริหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงที่เรามีวิกฤตโควิด -19 มาอย่างน้อย2ปี ซ้ำกับที่เรามีปัญหาเศรษฐกิจมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว นะครับ ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นการบริหารที่ดีนะครับการบริหาร ไม่มีการปรับเปลี่ยน ยังใช้ทัศนคติเดิมๆใช้วิธีการเดิมๆรวมถึงการ ทำงบประมาณของรัฐบาลด้วยครับ งบประมาณก็ยังเป็นการทำงบประมาณแบบเดิมๆใช้วิธีหลักคิดแบบเดิมๆ นะครับกรอบแบบเดิมๆปรับลดเพิ่มขึ้น ใช้วิธีเดิมๆครับ ถ้าร่างพรบฉบับนี้ผ่านเข้าไปวาระที่1สู่วาระที่2ผมเชื่อครับ เข้าไปสู่คณะกรรมาธิการงบประมาณ ไม่ว่าจะห้องใหญ่หรือห้องอนุก็ใช้วิธีการเดิมๆแหละครับมันไม่ใช่ความผิดของหน่วยงานนะครับเพราะหน่วยงานเขาเองเขาก็ต้องทำตามกรอบวิสัยทัศน์ที่รัฐบาลวางให้ แต่ถ้ารัฐบาลยังมีวิสัยทัศน์เดิมๆใช้วิสัยทัศน์เดิมๆใช้หลักการใช้วิธีการเดิมๆมันก็ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะพูดไปทีละข้อนะครับการใช้งบประมาณ อย่างคุ้มค่าที่สุดที่เราไม่ได้เห็นครับสไลด์ต่อไปครับ ผมจะยกตัวอย่างการใช้งบประมาณของ ไม่กี่กระทรวงนะครับแล้วก็หน่วยงาน หลักๆไม่กี่หน่วยงานครับ หน่วยงานแรกครับงบกระทรวงศึกษาธิการครับ ปีนี้งบกระทรวงศึกษาธิการถูกตัดลดไปประมาณ 4,500 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ มันสวนทางกับสิ่งที่มันควรจะเป็นครับท่านประธานครับ2 ปีที่ผ่านมา เรามีวิกฤตโควิดนะครับทำให้เด็กนักเรียน ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนไม่ได้ต้องเรียนออนไลน์ แต่ปีนี้ครับปีการศึกษานี้ครับเพิ่งเปิดเทอมไปไม่กี่วันครับ เป็นปีการศึกษาแรกที่เด็กนักเรียนได้สามารถกลับเข้ามาเรียนหนังสือที่โรงเรียนครับแต่เรากลับตัดงบประมาณ ของกระทรวงศึกษาทิ้ง ในช่วงวิกฤตตรงนี้นะครับท่านประธานครับเราต้องใช้โอกาสนี้แหละครับอัดฉีดงบประมาณ ไปให้สู่การศึกษาเราต้องสร้างคุณภาพของเด็กไทยให้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้โรงเรียนเนี่ยเป็นที่พึ่งของเด็กนักเรียนและเป็นที่พึ่งของผู้ปกครองเพราะผู้ปกครองเนี่ยเขาก็มีภาระในโดยเฉพาะในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้ครับท่านประธานครับเขามีภาระที่จะต้องออกไปทำมาหากิน เพื่อกลับมาเลี้ยงดูครอบครัวเราก็ต้องทำให้โรงเรียน เป็นที่พักเป็นที่พึ่งพิงของเด็กนักเรียนและผู้ปกครองให้ได้ วันนี้นะครับเชื่อไหมครับการตัดลดงบประมาณเนี่ย หลายๆโรงเรียนนะครับตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ย นมโรงเรียนเด็กยังไม่ได้ดื่มเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องงบอาหารกลางวันด้วยนะครับ สไลด์ต่อไปครับ งบกลาโหมครับ ลดลงเหมือนกันครับผมดูแล้วก็ลดลงประมาณ 2% นะครับแต่ถ้าเราดูตัวเลขโดยรวมครับ 197,000 ล้านครับท่านประธานในสภาวะที่คน อดมื้อกินมื้อกินมาม่าคลุกข้าวเปล่า แต่เราใช้งบเกือบ 200,000 ล้านบาทเนี่ย ไปกับ การ ซื้ออาวุธ และใช้ เกี่ยวกับความมั่นคง ผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ความมั่นคง มีความสำคัญครับ แต่ในสภาวะแบบนี้การใช้งบแบบนี้ไม่สมเหตุสมผลนะครับผมขอยืมนะครับผมขอยืมคำของเพื่อนๆสมาชิก ในสภาแห่งนี้ที่อภิปรายเกี่ยวกับงบกองทัพมาหลายวันครับ งบเกือบ 200,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นงบที่ฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย แล้วก็งบที่ตรวจสอบไม่ได้ครับ ท่านประธานครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไปวิจารณ์แต่คนอื่นแล้วไม่กลับมาดูบ้านตัวเอง งบประมาณกิจการของสภาของเราเนี่ยนะครับบ้านของเราเนี่ยครับท่านประธานครับ ผมเพิ่งเข้ามาปฏิบัติงานผมเพิ่งเข้าได้มีโอกาสมาเหยียบกลับมาเหยียบสภาแห่งนี้ เป็นครั้งแรกนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมตกใจครับผมตกใจกับความใหญ่โต ผมตกใจ กับความ โออาของรัฐสภาแห่งนี้ครับผมได้มีโอกาสทำงานทั้งที่รัฐสภาแห่งเก่าเมื่อสมัยที่แล้วแล้วก็ได้กลับเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ยิ่งผมไปดูงบยิ่งตกใจใหญ่ครับท่านประธานครับ 8,088 ล้านบาทท่านประธาน เราเป็นผู้แทนราษฎรนะครับท่านประธานครับ เราเป็นคนของประชาชน ประชาชนให้เรามาทุกอย่างครับ ประชาชนให้เกียรติเรามาประชาชนให้ศักดิ์ศรีเรามาประชาชนให้ตำแหน่งเรามา และประชาชนให้เงินเดือนให้สวัสดิการเรามาเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเองต้องหันกลับมาดูตัวเราเองครับถ้าเราจะไปเรียกร้องหาสำนึกจากใครก็แล้วแต่จากหน่วยงานไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องดูสำนึกที่ตัวเราเองก่อนครับท่านประธานดูง่ายๆนะครับ วันนี้ครับ งบประมาณอาหาร ของสมาชิกของเราในวันประชุมนะครับผมขออนุญาตต่อสักนิดหนึ่งนะครับ861 บาทต่อคนต่อหัวเป็นระบบเหมาจ่ายครับว่าระบบเหมาจ่ายหมายความว่าใครจะกินใครจะไม่กินใครจะลาประชุมไม่ลาเหมาหมดครับ ถ้าไปเทียบกันนะครับกับค่าแรงขั้นต่ำของพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงาน ที่ทำงานหยาดเหงื่อ ใช้เหงื่อ แทนน้ำเนี่ย330 บาทต่อวัน ไปเลี้ยงทั้งครอบครัวครับ ถ้าไปเทียบกับงบอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนครับผมจำได้ครับถึงผมจะไม่อยู่ในสภาแห่งนี้หลายปีที่แล้วงบประมาณ20 บาทต่อคนต่อหัว นะครับเพิ่มขึ้นมาตั้ง1 บาทครับหลายปีที่ผ่านมา21 บาทครับ เราเองเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มาจากประชาชน เราก็ต้อง พึงสังวรและละอายใจกันครับ เรื่องนี้นะครับ ต่อไปครับ สิ่งที่ผมบอกแล้วนะครับท่านประธานครับ หลักในการบริหารในช่วงวิกฤตอีกข้อหนึ่งก็คือ เราต้องรักษาทรัพยากรที่มีค่าที่สุดเอาไว้ประชาชนคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศนี้ครับ ถ้าประชาชนไม่รอด ประเทศก็ไม่รอดครับ และผมเห็นการใช้งบประมาณไม่ว่าจะเป็นการ ใช้งบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าการใช้งบประมาณในช่วงของการจัดการ ในช่วงวิกฤตโควิดครับท่านประธาน ไม่ว่ารัฐบาลจะพูดยังไงจะบอกว่าการแก้ปัญหาโควิด ติดอันดับโลกครับ เชื่อผมนะครับ ผมไม่ได้ใส่ร้าย และผมก็ไม่ได้โกหกท่านครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่กับประชาชนเกือบทุกวันในช่วงของโควิดครับ ถ้าพึ่งพาแต่ภาครัฐอย่างเดียว ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จากและโดยอย่างยิ่งที่ประชาชนช่วยกันเองครับ ประเทศนี้เข้าสู่สภาวะล้มเหลวไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณต่างๆเนี่ย หลายปีที่ผ่านมาไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ตอบสนองแก้ปัญหาความต้องการความเดือดร้อนของประชาชนได้เลย สุดท้ายครับท่านประธานครับ ภาวะผู้นำครับ การแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตเนี่ย ผู้นำเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะผู้นำจะเป็นคนที่ตัดสินใจทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่จะนำพา ประเทศของเราได้พ้นวิกฤตไปได้ ผมขอ เรียน ท่านประธานไปถึงท่านนายกนะครับผมขอพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจผมไม่เคยมีอคติกับท่านนายก เลยสักนิดเดียวครับ ผมอยู่ในพื้นที่ มีหลายคนครับ ที่เดินมาบอกผมว่าท่านนายกเป็นคนดี ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจครับและผมไม่เคยปฏิเสธว่าท่านเป็นคนดี แต่ท่านประธานครับ ความเป็นคนดีกับความเป็นคนที่เหมาะสมในการบริหารงานนั้นมันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ทัศนคติ ที่ท่านนายก มีต่อประชาชน ในการแสดงออกในหลายๆครั้ง นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่า ท่านมีทัศนคติที่มองเห็นคนอื่นเป็นศัตรู และไม่รับฟังประชาชน ผมอยากจะขอใช้ประโยคหนึ่งนะครับ ท่านประธานครับ เป็นประโยคที่ผมใช้ในการปราศัย สุดท้ายในการหาเสียงเลือกตั้งก่อนที่ผมจะได้กลับรับเลือกตั้งเข้ามา แต่วันนี้ที่ผมอยากจะมาพูดผมอยากจะพูดฝากท่านประธานและให้ท่านนายกได้ยินครับ รัฐบาลใดก็แล้วแต่นะครับ ที่เรียกร้องหาสำนึกจากประชาชน ในขณะที่รัฐบาลนั้นๆยังไม่สามารถให้โอกาส ให้ประชาชน ได้มีโอกาสในการรักษาชีวิตและปากท้องของเขาได้อย่างดีนั้น การเรียกร้องหาสำนึกจากประชาชน จากรัฐบาลนั้นถือเป็นการพูดที่ไร้สำนึกของรัฐบาลและผู้นำครับ ผม ขอพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับมาถึงวันนี้ครับมาถึงตรงนี้ครับ ผมคิดว่า ท่านนายกมีทางเลือกสองทางครับ ผมเพิ่งเข้าสภามาได้ประชุมวันนี้วันที่5นะครับครั้งที่5ผมไม่หวงตำแหน่งครับ ถ้าท่าน จะรู้ตัว ท่านยุบสภาครับ ถ้ามีสองทางเลือกยุบสภาผมไม่เรียกร้องให้ท่าน ลาออกแล้วพวกผมจะไปเอาอำนาจจากท่านมาหรอครับ ยุบสภาแล้วให้ประชาชนตัดสินใจครับ ส่วนตัวผมเองผมเพิ่งประชุมได้ไม่กี่วันผมไม่มีหวงตำแหน่งไม่มีหวงอำนาจครับ แต่ถ้าท่านเลือกจะอยู่ต่อนะครับ ผมกราบขอร้องท่านนายกครับ อีกไม่กี่เดือนที่เหลือเนี่ย ผมขอเลยครับ ขอให้ท่านได้ปรับทัศนคติ สักนิดหนึ่งนะครับทั้งในการบริหารและการสื่อสารโดยเฉพาะการสื่อสารกับประชาชนครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมขออนุญาต ใช้สิทธิ์ ไม่รับร่างพรบฉบับนี้ครับขอบคุณครับ
ครับท่านต่อไปท่านเบญจาแสงจันทร์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ